ในครั้งนี้ ในการจัดโครงการพัฒนาคุณ
สมศักดิ์ ย้ำนุ้ยในอำเภอเมืองเพชรบุรี ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ว่าจังหวัดเพชรบุรีอย่างสูงที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ดำเนินการกิจกรรมแบ่งเป็นสามระยะดังนี้ครับ ระยะต้นน้ำ เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจน้ำได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วครับ โดยในวันนี้เป็นการจัดกิจกรรมระยะปลายน้ำ
นะครับ ท่านนายอำเภอบอกพวกเราไปแล้วนะถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการครั้งนี้ ก็ เป็นการตลาด และแนวทางการประชาสัมพันธ์สินค้า ทั้งรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์นะครับทำให้กลุ่มวิสาหกิจและประชาชนที่สนใจเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ ทำให้ผลิตภัณฑ์และสินค้าจากวิสาหกิจชุมชนเป็นที่รู้จักกว้างขวางพื้นถิ่น การปรับใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภาคการเกษตร เราอยู่กับดินฟ้าอากาศที่เป็นลักษณะเฉพาะของเรา เรารู้ว่าจะมีฝนตก มากหรือน้อยตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงนะครับสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ขอบคุณครับ
วันเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ คือ มีกำลังพอสมควร ช่วยอุดหนุนครับช็อปเลย ของดีของปลอดภัยทั้งนั้น จากธก.ครองส่วนท้องถิ่นนะทีนี้ ท่านที่ 30 บาทในส่วนลด ท่านไปที่ไหนครับ ไปที่โต๊ะลงทะเบียนของธก.ทางเข้างาน นะอยู่ประมาณตั้งไข่อารมณ์ดีนะคนเพชรบุรี นะเพื่อยื่นกันไปทั้งซ้ายทั้งขวา นะ อารมณ์ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นบ้าน จากอำเภอแก่งกระจาน เหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้น เป็นการ เอาไปคิดต่อ นะ เอาอิ่มสมอง สิ่งที่สามคือได้กินอยู่บริเวณทางเข้าบูธธกส.ไปที่โต๊ะลง